สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงนะครับกัปตันอเมริกาคนใหม่ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมนั่นก็คือกัปตันอเมริกาที่มีเชื้อสายจากแถบ Southeast Asia ของเรานี่เองนะครับนั่นก็คือกัปตันอเมริกาเชื้อสายอเมริกันฟิลิปปินส์นะครับผมเฮ้ยเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมมีกัปตันคนใหม่อีกแล้วล่ะครับผมในซีรีส์ Falcon and Winter Soldier เนี่ยเพิ่งได้ตัวของแซมมาเป็นกัปตันคนใหม่เองไม่ใช่หรือไงกัน นี่มันอะไรกันตัวใหม่อีกแล้วนะครับผมเรื่องราวเป็นยังไงนะครับมามามาเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนั่นเองครับ เรื่องราวนะครับผมมันเกิดขึ้นจากอีเวนต์ใหม่ล่าสุดของ Marvel เลยนะครับก็คืออีเวนต์นะครับผมที่มีชื่อว่า United States of Captain America นั่นเองครับเฮ้ยโอ้โหชื่อเท่มากเลยอ่ะคล้องจองกับชื่อประเทศอเมริกาเลยนะครับมันเป็นยังไงกันเรื่องราวนี้มาฟังเรื่องย่อกันสักนิดก่อนละกันนะครับผมเรื่องย่อของมันเนี่ยก็คือโล่ของกัปตันอเมริกาเนี่ยได้ถูกขโมยไปนะครับผมและแน่นอนเลยครับพอโล่ถูกขโมยเนี่ยตัวของสตีฟโรเจอร์เองเนี่ยนะครับผมตัวของแซมวิลสันเองก็ยอมไม่ได้หรอกครับที่ให้โล่เนี่ยถูกขโมยไปนะครับก็เลยได้เกิดการตามหาโล่คืนมานั่นเองครับซึ่งในระหว่างการตามหาโล่เนี่ยพวกเขาก็ได้พบนะครับว่ามีผู้คนมากมายนะครับผมได้ลุกขึ้นมาและใช้ชื่อของกัปตันอเมริกาในการปกป้องบ้านของตัวเองปกป้องเมืองของตัวเองนั่นเองครับและหนึ่งในกัปตันอเมริกาที่ลุกฮือขึ้นมานะครับผมปกป้องคนในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือกัปตันอเมริกาคนใหม่ของเราเองเนี่ยแหละครับผมและบอกไว้เลยว่ามันน่าสนใจมากๆเลยเพราะลักษณะตัวละครเนี่ยมันมีความเป็นแอนิเมะสูงมากๆเลยนะคืออย่างที่เรามองกันอ่าน comic กันปกติคนที่ดู Comic World ประจำก็คงจะได้พอเห็นลายเส้นของ comic ประจำแล้วถูกไหมแต่พอเรามาเห็นลายเส้นของกัปตันอเมริกาคนใหม่เนี่ยเฮ้ยมันมีความเป็นแบบฝั่งเอเชียมากๆเลยนะครับผมโดยตัวของเธอคนนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าอารีแอคบายานีนั่นเองครับผมเป็นนักศึกษาเชื้อสายฟิลิปปิโนอเมริกันนะครับผมก็คือมีเชื้อสายของฟิลิปปินส์นั่นแหละจะได้รับการเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยนะครับผมออกมาเนี่ยมาในหนังสือ The United States of Captain America เล่มที่สี่นะครับผมและตัวของเธอเองมีลักษณะที่ได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงนะครับผมมาจากกัปตันอเมริกาคลาสสิกนั่นเองครับโล่ของเธอที่ใช้เนี่ยจะเป็นโล่แบบสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวของเธอเองเนี่ยชุดก็เหมือนเป็นชุดที่แบบว่าชุดคนธรรมดาเอามาดัดแปลงอะไรนิดหน่อยให้มันมีลักษณะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆที่สื่อไปถึงความเป็นกัปตันอเมริกาคือไม่ได้เป็นชุดที่แบบโอ้ยเป็นซูเปอร์ชุดพิเศษอะไรมีอุปกรณ์ gadget อะไรเยอะแยะตัวของเธอแค่แบบเป็นกัปตันอเมริกาในระดับเด็กมหาลัยครับผมเพราะฉะนั้นเองก็ไม่ได้แบบว่าโอ้จะมีพลังวิเศษอะไรวิโสขึ้นมานะก็เป็นตัวละครที่เป็นเหมือนวัยรุ่นที่อยากจะทำดีนะครับผมวัยรุ่นที่อยากจะทำสิ่งที่ถูกต้องอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะครับผมก็น่าสนใจมากๆเลยนะลายเส้นเนี่ยโอ้โหมาแบบมังงะสุดๆเลยครับผมเพราะฉะนั้นเองยังไงรอติดตามได้เลยนะครับผมแถมยังมีความแบบ เอเชียอยู่ในนั้นด้วยอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวเอเชียอย่างเราๆก็แล้วกันเนาะนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่ยาวมากนะก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของชาแซมกันก็รอติดตามกันได้เลยนะครับในวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ